สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะมาเก็บ ดอกแค สวนหลังบ้านนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ รับประทานนะคะ ก็จะเป็นแคขาว เราก็จะเก็บดอกที่อ่อนๆนะคะ ไม่ถึงกับแก่มาก ก็จะมีดอกแค สีแดงด้วยแบบนี้นะคะ มันก็จะเก็บไป ทำแกงส้มไว้รับประทาน ส่วนมากที่สวนหลังบ้านก็จะเป็นดอกแค สีแดง และดอกแคสีขาว นี่ก็จะเก็บดอกแคสีแดงก่อนนะคะ มันก็จะพาท่านนะคะ ไปเก็บ ดอกแค สีขาวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่สวนก็จะมีหินนิดนึงก็จะ ค่อนข้างเดินสะดุดนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวหลังบ้านที่ สามารถที่จะ เก็บ ไว้ รับประทานแบบนี้นะคะ โดยที่นำไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่า นำไปทำพวกแกงส้ม เพราะว่าดอกแค ถือว่าเป็น ผักที่ สามารถนำไป ประกอบอาหารได้หลายอย่าง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ มันก็จะมาเก็บผัก ไว้ไป รับประทาน ตอนนี้ดอกแคออกเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นดอกแคสีขาว ส่วนมากที่นิยมส่วนมากก็จะเป็นสีขาว สีแดงก็ ค่อนข้างหายากนิดนึง เวลาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เวลาเราไปต้ม ถ้าเป็นดอกแคสีแดง น้ำก็จะออกเป็นลักษณะสีม่วงนิดนึงนะคะ นี่มันก็เก็บได้ประมาณ 1 ถุงแล้วนะคะ มันก็จะหาที่วางก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกแคต้นเล็ก เราก็สามารถที่จะ เก็บช่วงเช้าๆหรือว่าเป็น ช่วงเย็นๆก็ได้นะคะ เพราะว่า ผักที่เราเก็บก็จะเป็นผักที่ ปลอดจากพวก สารพิษ และแมลงต่างๆ ก็จะมาจิกกินเพราะว่าเราไม่ได้ฉีด อะไรที่ ทำให้ผักของเรานะคะ ได้รับสารเคมี บางท่านก็จะเด็ดยอดแคไปที่ ไว้รับประทานนะคะ เพราะว่ายอดแคก็จะอร่อยมาก นี่ก็เป็นยอดที่กำลัง ให้ดอกและกำลังให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะ มันก็จะเก็บใส่ถุงลักษณะนี้นะคะ ได้1ถุงแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเก็บ ถั่วแปบกันนะคะ ถั่วแปบที่นี่ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าถั่วแปบ แต่ถ้า เมล็ดที่แก่จัด ถ้านำไปต้มลวกจิ้มน้ำพริก ก็จะอร่อยมาก คล้ายๆเราต้มถั่วแระ ลักษณะคล้ายกันก็จะเป็นพืช ตระกูลถั่วนะคะ นี่ก็จะเก็บไปลวกจิ้ม น้ำพริก แล้วก็จะเก็บไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันให้กับ ญาติๆและ เพื่อนบ้านด้วยเพื่อที่จะ แบ่งปันไว้ รับประทาน แต่ส่วนมากถั่วแปบก็จะ นำไปรับประทานกับพวก ส้มตำนะคะ ตำปลาร้า หรือบางท่านก็จะ รับประทานกับพวกตำไทยก็จะ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็จะรวมๆไว้แบบนี้ก่อนนะคะ พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ส่วนมากก็จะเป็นพวก ตะไคร้ เพราะสามารถที่จะนำ ไปทำเครื่องต้มยำทำแกงได้ เพราะว่าตะไคร้ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงในช่วง ฤดูแล้ง นี่ก็จะเป็นต้นแคที่วันปลูกไว้ ประมาณ เกือบ20ต้น แต่ว่าน้ำได้ท่วมไปนะคะ ช่วงประมาณกลางๆปีทำให้ต้นแค ตายประมาณ 6-7 ต้น ตอนนี้ต้นแคก็กำลังสูงท่วมหัวแล้ว เราสามารถที่จะ เด็ดยอดนะคะ นำไปทำแกงส้ม อุ้ยโทษนะคะ เพราะว่าดินที่นี่ก็จะเป็นหิน เวลาเดินไปแล้วก็อาจจะ สะดุดหินได้นะคะ เพราะว่าที่สวนหลังบ้านก็จะนำดินมาจากภูขมิ้น ส่วนมากก็จะเป็น ดินที่มีหินมาด้วยแบบนี้ แต่ดินภูขมิ้นก็จะค่อนข้างสมบูรณ์มาก ทำให้การปลูกพืชผักสวนครัว โดยเฉพาะ กล้วยนะคะ ต้นแค ถั่วแปบ ก็จะให้ผลผลิต ได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ฉีด พวก เคมีต่างๆทำให้ เราได้รับสารพิษเข้าไปกับร่างกาย แต่ถ้าเราปลูก พืชผัก สวนครัวโดยธรรมชาติแบบนี้ ก็จะทำให้เรา ปลอดจากพวกสารเคมีทั้งหลาย ตอนนี้กล้วยของวันก็กำลัง ให้ผลผลิต ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ กำลังออกผลนะคะ บางต้นก็กำลัง ใกล้ที่จะ แก่แล้ว ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ปีใหม่นะคะ เครือนี้น่าจะได้ตัดไปรับประทาน และนำไป ทำพวกขนมหวานนะคะ รับประทานได้ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น กล้วยรุ่นที่3ที่กำลัง เจริญเติบโตในช่วงฤดูหนาว ตอนนี้วันยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ต้นแคต้นเล็กๆก็กำลัง ออกดอกค่อนข้างเยอะมากแล้ว ทำให้เราสามารถจะเก็บ พวกดอกแค นำไป รับประทานได้ นี่ก็จะเป็นต้นที่ปลูกรุ่นหลังสุดต้นแค ต้นเล็ก ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตเพราะว่า วันได้ให้ปุ๋ย คอกนะคะ เป็นปุ๋ยขี้วัวไป และทำการรดน้ำ ต้นแคและ พืชผักสวนครัวก็เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะกล้วย ที่กำลังให้ผลผลิต เพราะว่าวันได้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ รุ่นแรก ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง1ปีนะคะ กล้วย น้ำว้าก็จะให้ผลผลิต โดยเฉลี่ยประมาณ10เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงปีหนึ่ง กล้วยน้ำว้าจะให้ผลผลิตค่อนข้างช้ากว่า กล้วยอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้ต้น บางต้นก็กำลังท้องแก่ ก็จะเริ่มให้ผลผลิตอีกไม่นานแล้วนะคะ ว่าดินที่นำมาก็จะมีหิน ค่อนข้างเยอะมากแบบนี้ ผสมมาด้วย เวลาเดินในสวนก็ต้องระวังเพราะว่าส่วนมากก็จะ สะดุดก้อนหินนะคะ มันก็จะพาท่านชมกล้วยนะคะ เกษตรผสมผสานแบบชาวบ้านโดยที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ รับประทานเอง แบบชาวบ้าน โดยที่ไม่ต้องพึ่งพวกสารเคมีนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาชม พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ที่เขต อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ